มาดูโซนน้องฤาษีผสมบ้าง อืม สวยงาม แต่ว่า เอ่อ กำลังคิดอยู่ค่ะว่าเราจะเก็บเมล็ดน้องไหม หรือเราจะแค่เอากิ่งไปขยายพันธุ์ก็พอ แต่ดูแล้วไม่น่าจะเอาเมล็ดละค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าแค่กิ่งเนี่ยเราก็ขยายพันธุ์ได้เยอะแยะมากมายแล้วนะคะ เอากิ่งเอายอดไปเนี่ย สวยงาม คือถ้าเราตัดส่วนที่กำลังเป็นเมล็ดออกอะ แล้วก็ตัดแต่งอะ โอ้ได้อีกเยอะค่ะทุกคน ยอดอ่อนๆเล็กๆนี่แหละ ชำดีนักแล ชำเลยนะคะ ใครมีที่บ้านฤาษีผสมค่ะ ชำยอดอ่อนๆ ติดแน่นอน ทุกคนค่ะ ดิฉันไม่เคยปลูกประยงมาก่อนเลย แต่มาปลูกที่ประเทศไทยที่บ้านเราเนี่ย ทุกคนค่ะ ดอกแค่นี้เองนะคะ แต่น้องให้ความหอมแบบว่า โอ้ย ไม่รู้จะพูดบรรยายว่ายังไง คือกลิ่นคือดีงามมาก อันนี้ Silver Oak ค่ะ ปลูกต้นเล็กๆ แล้วน้องก็โตไว โตไวดีจังเลยนะคะทุกคน น่ารักจัง Silver Oak เขามีดอกด้วยนะ เดี๋ยวเราจะคอยดูแลนะคะ แล้วปาล์มอันนี้ก็ให้ feeling ที่ดี น้องโตช้าค่ะ อันนี้เป็นโซนฤาษีผสมค่ะ ดูแล้วไม่น่าจะเอาเมล็ดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวดิฉันจะมาตัดแต่งนะคะ สักพักหนึ่งก่อน มีหลายแบบเลย พวกนี้นะคะ ดิฉันซื้อมาเป็นต้นเล็กๆ ต้นประมาณนี้ค่ะ อยู่ในกระถางต้นประมาณนี้ พอมาปลูกแล้วก็ปักชำปักชำค่ะ ปักชำขยายขยายขยาย แล้วน้องก็ออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเราปลูกสนมังกรไว้เพื่อที่จะทำน้ำพุตรงนี้ค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเราทำสวนตามงบรายเดือน <laughs> เราไม่ได้มีกระตุ้งกระตังเยอะค่ะทุกคนค่ะ เราก็ทำไปเท่าที่เราทำได้อะนะคะ ค่อยๆทำ อันนี้สีตรังค่ะ สีตรัง ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆอะค่ะ ปลูกแบบใจเย็นๆเอานะ สีตรังต้นใหญ่ก็เป็นดอกให้แล้วค่ะ แต่ว่าน้องมาเจอดิน น้องคงจะช็อกอะค่ะ อันนี้ก็จะไม่ให้โตค่ะ ให้น้องอยู่แค่ประมาณนี้เพื่อได้ส่งกลิ่นหอมมันนะคะ หลิวทองก็จะให้ให้โตขึ้นมา เพราะว่าเราแต่งต้นนี้ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บเอากิ่งเล็กๆเล็กๆออกค่ะ